เมื่อวานนี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันนะคะ มีการปิดบวก 10 เหรียญนะคะ หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้าทองคำลงไปทดสอบระดับต่ำสุดบริเวณ 1,742 US dollar ounce แต่หลังจากนั้นค่ะ 1,742 มาพร้อมกับสัญญาณทางเทคนิคที่เขาเรียกว่า bullish divergence นะคะทำให้ทองคำมีการดีดตัวขึ้นต่อเนื่อง จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะ ทองคำเขามีการ break out อีกหนึ่งแนวต้านคือบริเวณ 1,767 US dollar ounce เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ trigger ทำให้นักลงทุนที่เป็นเทรดเดอร์นะคะ มีการเข้าซื้อมีการ follow buy ขึ้นมาค่ะ ทองคำเมื่อวานนี้ก็เลยดีดตัวขึ้นนะคะ จาก low ในระหว่างวันบริเวณ 1,757 ขึ้นไปทำ high บริเวณ 1,781 US dollar ounce ค่ะ โดยรวมแล้วทองคำมีการดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งค่ะ แต่ปัจจัยสำคัญที่จะชี้วัดว่าทองคำจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ หรือมีการปรับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งขึ้นอยู่กับผลการประชุมเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐที่กำลังจะเสร็จสิ้นลงในช่วงประมาณตีหนึ่งของคืนวันนี้ตามเวลาไทยค่ะ โดยรวมแล้วการประชุมรอบนี้มีนัยยะสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่านอกจากการคาดการณ์ตลาดที่จะระบุว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ย แล้วก็คงวงเงินการเข้าซื้อสินทรัพย์ตามมาตรการ QE ในการประชุมรอบนี้ตามเดิมนะคะ แต่ point หลักก็คือการประชุมรอบนี้จะมีการเปิดเผยรายงานอีก 2 รายงานนะคะ รายงานแรกจะเป็นรายงานการคาดการณ์เศรษฐกิจหรือว่า economic projection ของ Fed ทั้งในมิติของ GDP นะคะ อัตราเงินเฟ้อแล้วก็อัตราการว่างงานนะคะ ซึ่งต้องติดตามว่า Fed มีมุมมองเชิงบวกมากขึ้น หรือมีมุมมองเชิงลบมากขึ้นเกี่ยวกับตลาดแรงงานรวมถึงเงินเฟ้อ แล้วก็การเติบโตทางเศรษฐกิจค่ะ แต่ key หลักอีก key หนึ่งนะคะก็คือการรายงาน dot plot หรือว่าการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยของเฟดแต่ละท่านนะคะ ซึ่งจะทำให้เห็นภาพรวมค่ะว่า เรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายในหลาย ๆ ปีถัดจากนี้ของเฟดเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่า dot plot มีการเปลี่ยนแปลงจากการประชุมในเดือนมิถุนายนนะคะ ในแง่ที่มีการขยับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าเดิม อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันทองคำได้ค่ะ อีกหนึ่ง key หลักจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งค่ะ จะมีการแถลงการของคุณเจอโรมพาวเวลประธานเฟดนะคะ สิ่งที่ตลาดกำลังรอดูก็คือเฟดจะมีการส่งสัญญาณความชัดเจนเกี่ยวกับการปรับลดวงเงิน QE ภายในปีนี้หรือไม่ค่ะ ตอนนี้ตลาดคาดการณ์มากยิ่งขึ้นค่ะว่าเฟดอาจจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการปรับลด QE ในการประชุมเดือนพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นจริง การประชุมรอบนี้เฟดน่าจะเริ่มมีการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้น ถ้าหากว่ามีการส่งสัญญาณจริงดังคาด อาจจะเป็นปัจจัยเพิ่มเติมที่กดดันทองคำได้ กลับกันค่ะ ถ้าหากว่าการประชุมรอบนี้ ประธานเฟดไม่ได้ส่งสัญญาณความชัดเจนเกี่ยวกับการปรับลด QE ในการประชุมภายในวันนี้นะคะ นี่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้ตลาดตีความว่าเฟดไม่รีบร้อนในการถอนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทางการเงินค่ะทองคำอาจจะมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้เช่นเดียวกันด้วยความที่การประชุมเฟดค่ะสามารถจะส่งผลได้ทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบนะคะดังนั้นนักทุนทองวันนี้ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะคะแนะนำว่าลดสถานะให้เหลือน้อยที่สุดค่ะหลังจากนั้นก็รอความชัดเจนจากผลการประชุมเฟดแล้วกลับเข้ามาในตลาดอีกครั้งหนึ่งสำหรับนักทุนที่รับความเสี่ยงได้มากนะคะแนะนำว่าสามารถลงทุนในกรอบได้ค่ะเพียงแต่ว่าต้องตั้ง stop loss หรือว่าตั้งตัดขาดทุนประกอบการลงทุนไว้ด้วยนะคะโดยรวมแล้ววันนี้ค่ะต้องติดตามแนวรับนะคะระยะสั้นบริเวณ 1,757 US dollar ounce ค่ะนี่คือแนวรับที่ถ้าหากว่าทองคำไม่หลุดนะคะยังมีโอกาส rebound กลับได้แต่ถ้าหากว่าหลุด 1,757 US dollar ounce เชื่อได้ว่าทองคำจะมีโอกาสกลับมาทดสอบ low เดิมบริเวณ 1,742 US dollar ounce ค่ะกลับกันถ้าหากว่าการย่อตัวในระหว่างวันนะคะก่อนการประชุมเฟดไม่หลุดบริเวณ 1,757 เชื่อได้ว่าทองคำน่าจะแกว่งตัวในกรอบต่อไปค่ะในขณะเดียวกันแนวต้านแรกนะคะให้มอนิเตอร์บริเวณ 1,782 US dollar ounce ถ้าหากว่าผ่านได้ทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อซึ่งแนวต้านถัดไปจะอยู่บริเวณ 1,796 ถึง 1,808 US dollar ounce ค่ะแนะนำว่าลงทุนในกรอบนะคะพยายามรักษาความเสี่ยงแล้วก็ติดตามผลการประชุมเฟดในช่วงกลางดึกของคืนวันนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ